กระทรวงการคลังเตือน 2 กลุ่มนี้ รีบเช็คสถานะด่วน ก่อนอดรับเงิน 5000 บาทในวันที่ 5 7 และ 8 พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันอาทิตย์สดใสวันที่3พฤษภาคมนี้นะครับกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับและเตือน2กลุ่มนี้ให้รีบไปเช็คนะครับตรวจสอบสถานะด่วนก่อนที่จะอดรับเงิน 10,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังพร้อมจะจ่ายเงิน 5,000 บาทในรอบแรกจากโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยให้ประชาชนทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ11 ล้านคนนะครับซึ่งตอนนี้มีการผ่านเกณฑ์แล้วและเหลือกระบวนการทบทวนสิทธิ์ส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีกประมาณ 5 ล้านคนซึ่งโครงการนี้จะพยายามให้จ่ายเงินในรอบแรกเนี่ยให้ครบทั้งหมดนะครับและจะปิดโครงการในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าจะสามารถปิดโครงการได้ทันวันที่ 8 หรือไม่นะครับกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยตรงนี้นะครับว่าจะมีการปิดนะครับโครงการนี้ในวันที่ 8 นี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ ก็ตอนนี้ถ้านับรวมระยะเวลาก็เหลืออีกเพียงแค่1สัปดาห์นะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยมีการทำการโอนเนี่ยจะสามารถโอนได้แค่3วันเท่านั้นคือวันที่ 5 วันที่ 7 และวันที่ 8 นะครับซึ่งวันที่ 4 กับวันที่ 6 เนี่ยเป็นวันหยุดนะครับแต่วันที่4เนี่ยธนาคารกรุงไทยจะโอนให้จำนวน 100,000 รายเฉพาะผู้ที่แจ้งบัญชีธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับและก็จะได้รู้ว่าเงินทั้งหมดทุกคนเนี่ยจะได้รับการดูแลเท่าไหร่กันบ้างนะครับและจะได้รับการดูแลทั้งหมดกี่คนนะครับซึ่งท่านธนกรได้กล่าวไว้และสำหรับเรื่องที่ร้องเรียนต่างๆนะครับก็ได้หารือกับท่านอุตมะไว้ว่ากระทรวงการคลังนะครับมีมติในที่ประชุมนะครับจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับมีคนไม่เข้าข่าย ได้รับเงิน 5,000 บาทด้วยนะครับแต่ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับแต่ก็จะมีการแบ่งแยกปัญหาและจะส่งมอบให้กระทรวงต่างๆต่อไปนะครับเช่นกลุ่มเปราะบางนะครับเช่นกลุ่ม ทางวัฒนธรรมนะครับพวกอาชีพลิเกรับตัดต่างๆและก็กลุ่มทางการท่องเที่ยวนะครับคนที่ได้รับผลกระทบ จากการท่องเที่ยวนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะนำไปดูแลตรงนี้นะครับซึ่งก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้หารือเรียบร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางตรงนี้แน่นอนนะครับทั้งนี้นะครับระบบก็ได้นำข้อมูลต่างๆของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้าระบบเรียบร้อยแล้วและจะมีการอัปเดตนะครับข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นระยะระยะนะครับซึ่งการคัดกรองต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มทบทวนสิทธิ์และกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับสำหรับ2กลุ่มนี้อย่างไรก็ตามนะครับขอแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยทำพร้อมเพย์นะครับสำหรับใครที่ไปเปลี่ยนนะครับเลขบัญชีต่างๆไม่ตรงกับชื่ออะไรเงี้ยนะครับทำเลขบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านผูกพร้อมเพย์จะได้หมดปัญหาในเรื่องของการรับเงินบางคนเนี่ย ได้รับเงินแล้วแหละนะครับโอนไปมันโอนไม่เข้านะครับเขาก็เลยต้องแจ้งมาว่าให้เปลี่ยนวิธีการรับเงินใหม่นะครับสำหรับคนที่ขึ้นสถานะว่ารอการอัปเดตสถานะการเปลี่ยนบัญชีการรับเงินตรงนี้ท่านได้แน่นอนแต่ต้องดูว่าบัญชีที่ท่านแจ้งไปมันตรงหรือเปล่านะครับและมันสามารถโอนได้หรือเปล่าแต่สำหรับ2กลุ่มนี้นะครับก็ให้เช็คสถานะโดยตลอดนะครับซึ่งกลุ่มที่1เนี่ยก็คือกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะครับโดยกดปุ่มสีม่วงนะครับก็เตรียมนะครับตัวรอรับนะครับ ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับไปตรวจสอบสิทธิ์เพิ่มเติมตรงนี้ล่าสุดนะครับ มีจำนวน8ล้านคนกันแล้วนะครับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่กดยกเลิกโดยไม่ตั้งใจด้วยนะครับก็เมื่อวันที่1ก็มีการเปิดให้เข้ามายื่นทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับล่าสุดข้อมูลในกลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับมีคนให้มาแล้วเนี่ย5ล้านคนนะครับแต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลมาอีกนะครับ 1.3 ล้านรายนั่นเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครที่จะเปลี่ยนสถานะบ้างนะครับซึ่งในกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับตรงนี้ตัวเลขนะครับอาจจะมีการเพิ่มลดได้นะครับตัวเลข ตรงนี้นะครับน่าจะมีการเพิ่มหรืออาจจะมีการลดจำนวนได้อีกนะครับเพราะในกลุ่มของ5ล้านคนเนี่ยนะครับกลุ่มที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะอยู่ในการตรวจสอบสิทธิ์และผ่านเกณฑ์ในชุดแรกไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าทางกระทรวงการคลังจะทำได้ ตามที่รับปากไว้หรือเปล่านะครับว่าจะมีการปิดโครงการนี้ในวันที่ 8 นี้จะทันหรือไม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับและเช็คสถานะผ่านสถานะกันทุกท่านทุกคนได้รับเงิน 5,000 บาทกันทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้าใครที่รอมาเป็นเวลา 1 เดือนแล้วก็ขอให้รอกันอีกสักหน่อยนะครับแค่เพียงวันที่ 5 นี่เองนะครับอีก 2 วันนะครับก็นายเอกก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยเรียนรู้กันได้ทางด้านล่างคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับล่าสุดวันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคม 2563 อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับนายเอกก็มีข่าวสารดีๆมาฝากกันกับความเคลื่อนไหวของกระทรวงการคลังในวันนี้นะครับ ในเรื่องที่ว่าคลังเนี่ยนะครับเตรียมจะช่วยเหลือกลุ่มอาชีพที่ตกหล่นนะครับพร้อมจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทให้นะครับจากกรณีที่รัฐบาลเนี่ยได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ได้รับการสนับสนุนให้ คนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาถึง 3 เดือนนะครับซึ่งมีการลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ซึ่งล่าสุดก็มีการปิดลงทะเบียนแล้วนะครับและท่านประสงค์พูนธเนศนะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมา ก็ได้เปิดเผยออกมาว่าการช่วยเหลือเพิ่มเติมของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะครับจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับที่ไม่สามารถนะครับเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบางนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่ากระทรวงพม.ก็ได้เสนอแนวทางช่วยเหลือ 13 ล้านคนนะครับโดยใช้วงเงิน 39,000 ล้านบาทมีดังนี้นะครับก็คือ กลุ่มที่1นะครับ จะมีอยู่4นะครับ4กลุ่มบุคคลนะครับก็คือเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการคนไร้บ้านนะครับซึ่งสำหรับกลุ่มนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับคณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติเพิ่มเงินให้กับคนพิการไปแล้ว2ล้านคนนะครับเป็นเงิน 1,000 บาทจากเดิมเนี่ยให้800 บาทต่อเดือนหลายคนก็คงคิดว่าทำไมให้น้อยจังแค่ 1,000 บาทนะครับเพราะกลุ่มนี้จะได้ทุกเดือนนะครับ และมีการช่วยเหลือมาตลอดอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับช่วงโควิดอะไรต่างๆนะครับ ถ้า 1 ปีมี 12 เดือนก็ได้ 12,000 บาทนะครับในปีนั้นนะครับสำหรับกลุ่มคนพิการนะครับ ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และกลุ่มอื่นๆเนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะอนุมัติช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุอาจได้เพิ่มจากเดือนละ 600 เป็น 800 บาทนะครับ และส่วนคนไร้บ้านนะครับ ทางกระทรวงพม.จะจัดหาที่อยู่ให้แล้วก็มีอาหารให้ครบ 3 มื้อนะครับ ส่วนเด็กและแม่เด็กนะครับที่ลำบากนะครับไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินนะครับ กลุ่มนี้จะไม่ได้ถึงเดือนละ 5,000 บาทเท่ากับกลุ่มอาชีพอิสระและกลุ่มเกษตรกรนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนกับอาชีพอิสระนั่นเอง ก็กำลังมีการพิจารณาให้อยู่นะครับ อาจจะให้เป็นเดือนละ 3,000 อะไรต่างๆ แบบนี้ หรืออาจจะเป็นเดือนละ 2,000 ที่เพิ่มเติมจากที่เคยได้อยู่แล้วนั่นเอง อันนี้กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็ต้องรอในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้น่าจะมีข้อสรุปและถกเถียงกันออกมาจากคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ ซึ่งถัดไปนะครับเป็นกลุ่มที่2นะครับก็เป็นกลุ่มตกหล่นนะครับ ทางเครือข่ายทางวัฒนธรรมนะครับ อย่างเช่นนะครับ กลุ่ม ที่ประกอบอาชีพเป็นลิเกนะครับหรือเป็นลำตัดนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ขาดรายได้ไปในช่วงโควิดนะครับ เพราะมันมีพระราชกำหนดฉุกเฉินออกมานะครับ ให้อยู่แต่ในบ้านแล้วก็ไม่มีการจัดแสดงการละเล่นต่างๆนะครับ ก็จะทำให้กลุ่มนี้ขาดรายได้ไปนะครับ ก็เล็งเอาไว้นะครับว่าจะมีการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับกลุ่มลิเกและกลุ่มลำตัดด้วยนะครับสำหรับกลุ่มถัดไปนะครับก็เป็นการดูแลนะครับของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ก็มีทั้ง2กลุ่มคนก็คือนักกีฬาและก็นักมวยนะครับเนี่ยกลุ่มนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะให้เดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนเช่นกันนะครับ ซึ่งต้องดูว่าได้รับการช่วยเหลือ จากการลงทะเบียนหรือยังนะครับ ถ้ายังนะครับกระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะจ่ายให้นะครับสำหรับบางคนเป็นนักกีฬาก็ได้ไปลงรับ 5,000 แล้วแล้วก็ได้แล้วด้วยนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงการคลังก็จะเตรียมนะครับนำมาพิจารณานะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน เพราะวงเงินกู้ใกล้จะผ่านแล้วก็จะใกล้จะได้รับเงินแล้วนะครับ ถ้าได้รับเงินมาแล้วก็น่าจะมีการบริหารจัดการนะครับ ในการนำเงินต่างๆ มาช่วยเหลือเยียวยากับกลุ่มอาชีพทุกอาชีพนะครับ ได้หมดทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับ ขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับ อย่าได้ท้อได้ถอยนะครับ นายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกัน รับฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ